ผัดกะเพราก็มีแต่พริกพี่น้องค่ะ กินเผ็ดๆ มันค่อยแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า พ้อกันอีกแล้วกับอีสานพาแซ่บ มื้อนี้จะพามากินผัดกะเพราค่ะทุกคนค่ะ ผัดกะเพราหมู แล้วก็ไข่เจียวค่ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ หอมๆ แซ่บๆ อันใบกะเพราก็มาเป็นต้นค่ะพี่น้องค่ะ มาเป็นต้นเลยค่ะ หอมๆ แซ่บๆ นำกัน ไข่เจียวไข่ดาวคู่กันกับกะเพราค่ะ แซ่บ หอมมาก คำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง มันค่อยแซ่บ ผัดกะเพราก็มีแต่พริกพี่น้องค่ะ กินเผ็ดๆ มันค่อยแซ่บค่ะ ผัดกะเพรากินยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะ หิวค่ะพี่น้อง หิวข้าว มีหยังในตู้เย็นก็รื้อออกมาค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าว